หมอโอ๊คขอดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วยการทำหน้าที่แพทย์และลูกไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับครอบครัวของหมอโอ๊คสมิธและภรรยาโอปอและลูกๆฝาแฝดของเขาทั้งสองคนอย่างน้องอลินอลานเป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นจริงๆค่ะสำหรับครอบครัวเขาก็ต้องบอกเลยนะคะในเรื่องความฮาและโมเมนต์ที่น่ารักเนี่ยต้องยอมเลยละค่ะซึ่งทางด้านหมอโอ๊คเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่หลายคนทราบว่าเขาอยู่ที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทและตอนนี้สถานการณ์โควิด -19 เองก็ยังคงแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องที่ผ่านมาทางโรงพยาบาลก็ทำการรักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้การแพร่ระบาดลดลงได้ก็การช่วยเจ้าหน้าที่หมอพยาบาลให้ทำงานเบาลงคือการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อโควิด -19 ซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายท่านหลายหน่วยงานเองก็ได้ความร่วมมือให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีและเชิญชวนให้ประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนซึ่งก็มีประชาชนเข้ามารับวัคซีนกันอย่างต่อเนื่องค่ะกับล่าสุดนี้หมอโอ๊คขอทำหน้าที่ของการแพทย์และหน้าที่ของลูกไปพร้อมๆกันเพราะว่าทางคุณพ่อและคุณแม่ของหมอโอ๊คนั้นเข้าแอปจองหมอพร้อมกับเข้ารับการฉีดวัคซีนแล้วได้คิวมาฉีดที่โรงพยาบาลสมิติเวชพอดีงานนี้เนี่ยหมอโอ๊คเลยขอดูแลคุณพ่อคุณแม่ในการฉีดให้เองกับมือเลยละค่ะโดยเจ้าตัวโพสต์ข้อความพร้อมแคปชั่นว่าทำหน้าที่แพทย์แล้วก็ได้ทำหน้าที่ลูกด้วยครับวันนี้จังหวะดีคุณพ่อคุณแม่จองหมอพร้อมได้ที่สมิติเวชพอดีเลยครับได้ฉีดให้กับมือทั้งสองท่านเลยซึ่งหมอโอ๊คเองก็มีรูปภาพมาฝากเป็นจำนวนมากเป็นยังไงมาติดตามกันค่ะ